เปิดราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการ GWM Tank ห้าร้อย DIESEL ในราคาพิเศษ ช่วงแนะนำสำหรับลูกค้า ห้าร้อย ท่านแรก ในราคาตัวเริ่มต้นอยู่ที่ล้านสี่ทอนพัน และเปิดตัวกับรุ่น Black Warrior เริ่มต้น หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษช่วงเปิดตัว GWM Tank ห้าร้อย DIESEL รถอเนกประสงค์ที่เป็น พี พี วี ที่มีขนาดกว้างและใหญ่ที่สุดในคลาส ที่คราวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร วี จี ที Turbo โชว์จุดเด่นที่ความแรง และให้แรงบิดที่สูงในรอบต่ำ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด พร้อมแนะนำรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อ สำหรับการใช้งานในเมือง สำหรับแท้ง ห้าร้อย DIESEL จะได้ภายในโทนสีดำในทุกรุ่น ไม่มีสีน้ำเงินเบจให้เลือกอีกต่อไป ในรุ่นโปรและอันต้าจะมีสีภายนอกแค่สองสี คือสีบอลเทา และสีขาวมุก ส่วนเฉดสีภายนอกโทนดำมีเฉพาะรุ่นอันต้าเท่านั้น และมาพร้อมกับชุดตกแต่งภายนอก Black Warrior เป็นออปชั่นเสริมมูลค่า สามหมื่น บาทสำหรับราคาปกติของแท้ง ห้าร้อย DIESEL เริ่มต้น หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หลังหมดโปรโมชั่น ห้าร้อย คันแรก ส่วนสำหรับโปรโมชั่นพิเศษของแท้ง ห้าร้อย DIESEL ห้าร้อย คันแรก จะเปิดราคาพิเศษช่วงแนะนำภายในเดือนกรกฎาคมนี้ โดยเริ่มต้นที่ตัวโปรขับ สอง เพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จนถึงตัว Black Warrior ขับเคลื่อน สี่ ล้ออยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท โดยส่วนต่างราคาถูกลงกว่า ราคาปกติในตัวโปรจะถูกลง ห้าหมื่น บาท และตัวอันต้าหรืออันต้า Black Warrior จะถูกลงไปอีก หนึ่งแสน บาท นอกจากจะปล่อยราคาพิเศษสำหรับ ห้าร้อย คันแรกไปแล้ว มาพร้อมกับโปรโมชั่นข้อเสนอพิเศษ ด้วยการรับประกันคุณภาพเครื่องยนต์ หนึ่งล้านกิโลเมตร พร้อมรับประกันคุณภาพเฉพาะเครื่องยนต์ยาวนานถึง หนึ่งล้านกิโลเมตร หรือระยะเวลา แปด ปี สำหรับฝาครอบฝาสูบเครื่องยนต์ และชิ้นส่วนภายในฝาสูบเครื่องยนต์ และชิ้นส่วนภายในเสื้อสูบเครื่องยนต์ส่วนบน และชิ้นส่วนภายใน เสื้อสูบเครื่องยนต์ส่วนล่าง และชิ้นส่วนภายในอ่างน้ำมันเครื่องพร้อมขยายการรับประกันคุณภาพตัวรถ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร มาพร้อมการรับประกันและบริการต่างๆ เช่น ประกันภัยชั้นหนึ่งนาน หนึ่ง ปี พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนาน ห้า ปี และค่าแรงบำรุงรักษาไม่เกิน สิบ ครั้งนาน ห้า ปี
ผมกล้าที่จะก้าวออกมาพบกับโอกาสใหม่ๆ ที่เปลี่ยนชีวิตผม ยุ่นเตอะจ่วยเซอร์ ให้พบกับประสบการณ์ที่เหนือกว่า ในทุกครั้งที่ผมเปิดใจ ผมได้เจอกับอะไรที่เหนือความคาดหมายเสมอ New GWM Tank ห้าร้อย Diesel ความสบายที่เหนือกว่า ความปลอดภัยที่มั่นใจได้ Go Beyond ใช้ชีวิตให้เหนือกว่า